สวัสดีครับ เทคนิคในการลบไวรัสโฆษณา แบบล่าสุดนะครับของโปรแกรม JOMMARN Killer Virus Ads นะครับ ตัวนี้ก็ ผมรีโมทมาช่วยงานสมาชิกนะครับ ในตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยเราต้องเชื่อมต่อ debug ก็คือไปเปิด debug นะครับโหมดโหมดพัฒนาโหมดพัฒนานะฮะโทษที แล้วก็เปิด debugging นะครับ เปิดเสร็จแล้วก็เสียบสายแล้วก็ให้สิทธิ์นะฮะถ้าให้สิทธิ์ไม่ได้ให้เรากดเชื่อมต่อก่อนนะครับ ก็จะมีเด้งให้ติ๊กให้สิทธิ์นะฮะพอให้สิทธิ์เสร็จแล้วปั๊บ อันดับต่อไปนะให้เราทำการตรวจสอบไวรัสใน System นะใช้หัวข้อนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นแอปข้างซ้ายก็จะเป็นแอปที่ รายการไวรัสล่าสุดนะครับ ตัวนี้ ถ้ามันเจอในตัวนี้มันก็จะสแกนนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ อันดับที่สามนะคือเราไป ใช้หัวข้อคำว่าสแกนไวรัสแบบละเอียดนะกดตัวนี้ก่อน ทีนี้ก็คืออหลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ มันไม่มีไวรัสที่ ก็คือตัวนี้เขาไปลบแล้วนะครับ คือสแกนหมดแล้วนะครับ แต่โฆษณายังเด้งอยู่นะครับ ให้เราทำการ สแกนไวรัสแบบ manual นะครับ ก็ทำตามดังนี้นะครับ กดโอเคก่อน จากนั้นให้เราไปใช้คำว่าตรวจสอบไวรัส user นะครับ ทีนี้เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆ ง่ายมากเลยก็คือแอปที่มันเป็นแอปทั่วไปแอปที่ จำเป็นของเครื่องก็พวก Facebook แอปธนาคารเราจะสังเกตง่ายๆนะครับ ซึ่งแอปอื่น ซึ่งแอปอื่นมันจะเป็นรายการที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ออย่างที่นี้ผมมองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับว่าเป็นแอปไหนบ้างนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะถ้าเกิดเป็นแอป ไลน์ มันจะไม่ให้ติ๊กนะครับ คือผมจะทำระบบไว้เพื่อไม่ให้ ไปเผลอลบแอปสำคัญของลูกค้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเป็น อของธนาคาร เค ที บี ก็จะเป็นกรุงไทยนะฮะ พวกนี้ก็ก็ทำไว้นะครับ กันไปลบของลูกค้านะครับ ส่วนแอปที่จะลบได้ก็คือในนี้นะฮะ เราเลือกติ๊กเลย ไอ้ตัวนี้ เครื่อง Realme นะครับ เราลบไปก่อนนะครับ ตัวที่มันน่าจะใช่ ตัวที่มันน่าจะเป็นไวรัสได้เป็นหนึ่งตัวนี้นะฮะ คอม ดี ที เอฟ Free เนี่ยไวรัสแน่นอนครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน เป็นเป็นธนาคารออมสินนะครับ สังเกตได้จากเราติ๊กนะครับ มันจะไม่ให้ติ๊กนะครับ อันนี้ก็ เค ที บี ก็ได้เป็นธนาคารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอป Google ง่ายๆแล้วครับตัวนี้จะเป็น TikTok นะครับ มันไม่ให้ติ๊กเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็น Facebook มันไม่ให้ติ๊กนะครับ สรุปแล้วก็น่าจะเป็นสองตัวนี้แน่นอนนะครับ สองตัวนี้แน่นอนครับ ไม่เหลือครับ ทีนี้เราก็ติ๊กเสร็จแล้วก็กดคำว่าฆ่าไวรัสปลดล็อกนะครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองแอป ก็จะเหลือแอปที่มันไม่ใช่แอปที่มันไวรัสแน่นอนครับแบบนี้ ถ้ามันไม่หายยังไงก็ลองลบแอปตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวมีลิงก์ตัวนี้ แต่ผมคิดว่าหายแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็เทคนิคก็มีแค่นี้นะครับ ในการที่จะ ลบไวรัสที่นอกเหนือจากการสแกนในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ถ้า มันยังไงก็ ให้ ลบแบบนั้นดูนะครับ ก่อนที่จะลบนะครับ ก็แคปรูปฝากไว้ผมด้วย ผมจะ มีรายชื่อในการไปอัปเดตตัวนี้ให้นะ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะอัปเดตให้นะครับ ว่าเจอไวรัสอีกสองตัวนะครับ ในรายการของเซิร์ฟเวอร์ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ